หนึ่ง
อ๋อ
น้ำมันงาดำงาดำดีที่สอง
ทำคอนเทนต์
น้ำมันเมล็ดองุ่น ดีไหม
เย้
น้ำมันที่สาม น้ำมันกระเทียม ดีไหม ดี น้ำมันกายผมผมก็เลยลองไปปรึกษาแพทย์แล้วก็ออกน้ำมันเจ็ดดาวของผมมา
มาเลย แล้ววันนี้เป็น ซี อี โอ แล้วแก๊ง ซี อี โอ ก็เลยมา Happy Happy Birthday ไปเลย Happy Birthday to you Happy Birthday to you
โอ้ Happy birthday
Happy Birthday
ครับโอ้วันนี้
Happy Birthday to you อ่ะ
วันนี้ ขอบคุณขอบคุณคุณปัวนี่นี่แหละผมไปปรึกษาคุณปัวนี่แหละผมไปปรึกษาอุ้ยอุ้ยปิดแอร์ก่อนดีกว่าไหม
ปิดแอร์ปิดแอร์
เออเออ
แอร์เลย
ผมเออแอร์แรงแอร์แรงผมไปปรึกษาคุณปัวว่าผมอยากทำ product ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อรักษาหัวเข่าผมเพื่อรักษาอ่าไอ้เส้น
ครับ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
To you. Happy birthday Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เอาเลย
Happy birthday to you.
โอเคครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับผมโอ้ขอบคุณพี่ปัวมาก